วันนี้จะพาไปกิน street food ที่อินเดียต่อค่ะ เรายังอยู่กันที่พาราณสีอินเดียนะคะ
Hello how much forty Okay give me one
One plate.
One plate one plate
One plate.
ราคา สิบเจ็ด บาทเองยังไงก็คือถูกมากนะคะ แถมยังทอดร้อนๆแบบนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะอ่ะ
ดูน่ากินอยู่เด้อ
ลองกัน
แต่ว่ามันคือจานที่แบบ โอเค
ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนมันฝรั่งบดนะคะ แล้วเขาก็เอามาผสมกับแป้งแล้วก็ทอดร้อนๆแบบนี้ค่ะ
Local หนึ่ง
แล้วก็ราดด้วยซุปถั่วนะคะ แล้วก็น้ำซอสของเขาที่แบบเป็น signature something ที่จะต้องกินแฉะๆตลอดเวลาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ทบด้วยโยเกิร์ตนะคะอ่าอันนี้พริกไทยนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ ตามด้วยหัวหอมสับค่ะหนึ่งกำมาพร้อมกับช้อนตักไอติมค่ะอ่ะ เดี๋ยวไปลองกันว่ารสชาติเป็นยังไง
โอเค
อร่อยเหรอ สี่สิบเองเหรอ
มึงหั่นให้พี่นัทหน่อย
นี่ไม่นานอ่ะ ได้ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวกูแดกอันนี้อ่ะ เป็นไง
อร่อยเนาะ
อืม
อร่อยกว่าเมื่อคืนอีกว่ามันร้อนวะ อร่อย อร่อยไม่เหมือนนักเก็ตเลย เหมือนแบบเฟรนช์ฟราย ใส่แกงกะหรี่เนาะ อืม
นัวนัว
กูว่าต้องกินกับเครื่องเทศเลยทำไมเครื่องเทศแม่ง เลี่ยน มีหัวหอม
มันคือมันฝรั่งทอด
อืม มันฝรั่ง แล้วไม่มีหัวหอม